วันเพิ่งโชว์รางวัลไปล่าสุดเลยค่ะเพลง
น่ารักมาก
ครับ
รางวัล รางวัลเพลงประกอบละครแห่งปี
เพลงประกอบ
และแน่นอนนะ
นะครับ
อ๋อก็
คะว่านี่คือ
ล่าสุดเพิ่ง
ทั้งหมดของพรมแดงของเรา
ลงรูปในไอจีไปครับว่าน้องรักแท้ได้รับเอ่อรางวัลนาฏราชครับสาขาเพลงประกอบละครแห่งปีก็
red carpet ของเรา กับงานประกาศรางวัล TikTok Award Thailand สองพันยี่สิบสามค่ะ และแน่นอนนะคะว่างานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าขาดผู้ใหญ่ใจดีสปอนเซอร์หลักของเรา
ดีใจมากๆเลยครับรู้สึกว่า รางวัลนี้เป็นรางวัลที่ ยิ่งใหญ่มากๆเลยสำหรับ เอ่อ
ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยค่ะไอคอนสยาม
ในวงการบันเทิงครับซึ่งแบบ ผมก็
วัสลี
ยังหน้าใหม่มากๆ
ยูซรี
แล้วก็ในวันนี้ได้
กานิเย่
ได้โอกาสจากทางช่องวันพี่แอมทางพี่บอยแล้วก็ทางดูมันดิพี่ภูมิพี่นกเน็กครับได้ให้ผมมาร้องเพลงนี้ก็
เคเอฟซี โอโบ ออปโป เมเบลีน และโตโยต้ายาริสคอร์นั่นเองค่ะ
ไม่เจอสวัสดีค่ะและอยากจะบอกว่าต้องขอบคุณ
ดีใจมากๆครับอยากจะขอบคุณทุกๆฝ่ายที่ทำให้เกิดเพลงรักแท้เลยครับ
แฟนๆนะคะที่มาอยู่ด้วยกันโหตั้งแต่งานเริ่มจนถึงตอนนี้เลย
เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่เราเคยฝันเอาไว้หรือเปล่าครับพี่นิว
ใช่แล้วค่ะและแน่นอนน่ารักมากๆนะ
จริงๆ
ถูกต้อง
ตอนแรกไม่กล้า
ก็
แล้วแฟนๆที่ชมอยู่ทางบ้านด้วยนะ
ฝันครับ ไม่กล้าฝันว่าโอ้อย่างเรายังแบบ
ต้องและที่สำคัญอีกสามสิบ นาทีหลังจากนี้
เด็กน้อยๆจะ
เราจะได้รู้แล้วว่าใครจะได้รับ
ว่า
รับจะได้รับรางวัลที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้แต่ก็ในวันนี้น้องรักแท้ก็ไปไกลไปไกลมากๆเลยครับ
รางวัลด้านไหนกันบ้างเออและตอนนี้นะงานประกาศรางวัลของเราด้านในฮอลล์ใกล้เริ่มแล้ว
ในวันนี้ได้รับแล้วก็ ยินดีมากๆเลยเป็นเกียรติมากๆ
เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าเดี๋ยวเราจะส่งคุณผู้ชมที่ดูไลฟ์ของเราผ่านอยู่ทางบ้านเนี่ย
กับรางวัลในครั้งนี้อยากจะมอบให้กับใครเป็นพิเศษไหมครับ
ไปดูไลฟ์กันอีกครั้งหนึ่งซึ่งเราจะมีการเบรกพักกันสักครู่
มอบให้ใครเป็นพิเศษครับจริงๆอยากจะมอบให้แบบ
ใช่ค่ะ
แล้วจะไปเจอกันด้านในฮอลล์เพื่อประกาศรางวัลกันว่าใครจะได้รับรางวัลในสาขาไหนบ้างนั่นเอง
ทุกๆคนเลยครับ ไม่ว่าจะทั้ง แฟนๆที่ฟังเพลงตลอดถ้าไม่มีแฟนๆคอยแบบ
ทั้ง
ค่ะ
คอยเปิดเพลงนี้ฟังน้องรักแท้ก็อาจจะไม่ได้รับรางวัลนี้ก็ได้ครับแล้วก็
สิบเจ็ดสาขาเลยนะคะสำหรับในวันนี้เราจะได้รู้กันแล้วนะคะอย่าลืมนะคะสำหรับแฮชแท็กของเราสำหรับงานวันนี้นะคะ TikTok
อยากจะมอบรางวัลให้กับทุกๆฝ่ายเลยครับที่ทำให้เกิดเพลงนี้
เฮียว่า
Awards
ละคร
ไงบ้าง
ที เอชสองพันสามนะคะสองศูนย์สองสาม
อ๋อ มอบรางวัลนี้ให้กับละครเรื่องคุณชายด้วย
ถูก
นั่นเอง
ครับ
ต้องฝากไว้ด้วยกับ TikTok Award
เออ
เฮียว่าไงบ้าง
เรียกว่าไงบ้างพี่
ทีเอชสองพันยี่สิบ
คะกับรางวัล
ซี
สามลงคลิป
นี้
เฮียก็ดีใจด้วยครับเฮียแบบดีใจด้วย
อะไรลงภาพอะไรก็ติดแฮชแท็กกันด้วย
ถูกต้องค่ะวันนี้นะคะเราสองคนก็
มากๆเลย
ตอนนี้ตู้รางวัลที่บ้านล้นหรือยังคะนุนิว
หมดหน้าที่เพียงเท่านี้นะคะวันนี้สามหรือนี้เชฟค่ะบริกนะคะ
ยังอยากรับอีกเรื่อยๆครับ
เออ
และดิฉัน
หรือว่า
<laughs> ยังมีที่เหลืออยู่ครับ
ค่ะเกมหนังหน้าโรงค่ะต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เดี๋ยวเราเจอ
ขยายเพิ่มหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเต็มก็
กันข้างในอีกครั้งหนึ่งตอน
ใช่แล้วค่ะ
จะขยายเพิ่ม
ทุ่มสี่สิบกับไลฟ์สไตล์ไลฟ์
ตอนนี้เคยนับไหมว่ามันจำนวนเท่าไหร่
ประกาศรางวัลถ้ามีอะไรที่เรา
โอ้ยยังไม่เคยนับเลย
ไม่นับเลย
พูดผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้
หลัก น่าจะเยอะมาก
ก็ตั้งไว้เรื่อยๆครับ
ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันกับไลฟ์ต่อไปงานประกาศรางวัลค่ะสวัสดีค่
ยังตั้งตั้งไว้เรื่อยๆครับยังไม่เคยนับเลย
สวัสดีค่
ะ
เคยมองเคยไปยืนมองถ้วยรางวัลของตัวเองแล้ว
ะ
แล้ว
น้ำตาไหลไหมคะ
มันแบบน้ำตาไหลอาจจะยังไม่เคยครับ แต่ว่าแบบมันชื่นใจมากๆเลยครับ รู้สึกว่าแบบผมก็เพิ่งเข้าวงการมาแป๊บเดียว แล้วก็ได้รับโอกาสดีๆ มาแบบเยอะแยะมากมายจากผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านด้วยจากแฟนๆด้วย และมีแฟนๆคอย support อย่างเงี้ยที่ทำให้ผมได้รางวัลมา ก็ค่อนข้างจะ หลากหลายแล้วเหมือนกันครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
กี่ตู้แล้วคะตอนนี้รางวัล
ในเมื่อนับถ้วยรางวัลไม่ได้นับตู้ก่อน
เออนับตู้ไหม
นับตู้เหรอครับ เป็นตู้เดียวตู้ใหญ่แล้วกันครับ
เออ
นี่
โอ
ไม่เต็ม
้
<laughs> ไม่เต็ม
เต็มอ๋อไม่เต็มนึกว่าตู้เต็ม
ยังโล่งครับยังยังเหลืออีกเยอะครับเหลือที่อีกเยอะเลย
เออ
เออ
ก็ยังพร้อมที่จะเดินสายรับรางวัลต่อเนื่อง
ก็ถ้าได้รับก็ยินดีรับไว้ครับ แต่ว่าจริงๆ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ
สำหรับแผนปีนี้มันเราได้รางวัลมาเยอะแยะแล้วแผนปีหน้าล่ะมีวางเป้าหมายไว้ยังไงบ้างว่า
ปีหน้าล่ะครับ ปีหน้าก็จริง ๆ อยาก เอ่อ จริง ๆ ปีหน้ามีทั้งเพลงแล้วก็ซีรีส์เลยครับ อย่างซีรีส์ก็จะมีทั้ง Survivor ที่เป็นซีรีส์ของ เอ่อ ทางบ้านดูมันดิครับ แล้วก็ซีรีส์เรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอครับ ที่จะเล่นกับเฮียเป็นเรื่องที่ สอง ครับ เรื่องซีรีส์ก็จะจริงจังด้วยเหมือนกัน ส่วนเรื่องเพลงก็เดี๋ยวจะออกซิงเกิลมาอีกเยอะ อีกหลาย ๆ เพลงเลยครับ แล้วก็ในปีหน้าก็อยากจะจัดคอนเสิร์ตเดี่ยวอีกสักครั้งหนึ่งด้วยเหมือนกัน
รางวัลหนังต้องมาแล้วไหมคะปีหน้า
รางวัลหนังถ้า อ๋อ ต้อง ต้องได้รับโอกาสให้ไปเล่นหนัง ก่อน <chuckles> ถึงจะได้รางวัลครับ
มีหนังไง
แต่ก็จริง ๆ อยาก อยากลองเล่นภาพยนตร์เหมือน อยู่เหมือนกันครับ อยากเล่นอีก อยากเล่นแนวที่ยังไม่เคยเล่นครับ
อย่างปีหน้าก็คือแบบจัดแน่นทั้งเพลงทั้งซีรีส์แล้วก็ทั้งคอนเสิร์ตเลย
ใช่ครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสด้านภาพยนตร์เข้ามาก็ยินดีรับครับ
แต่เรามีคิวเหรอลูกเพราะว่าภาพยนตร์มัน
อะไรนะครับ
เออมันมัน
โหมหนักในการถ่ายทำนะ
อ๋อก็
มันถ่ายแล้วนะ
มี เอ่อ ก็ไม่รู้เหมือนกัน <chuckles> จะทำ
<laughs>
จะจัดสรรเวลาให้ได้ครับ
อ่า
แฟนแฟนคลับสงสัยนุนิวได้นอนไหมลูก
ได้อยู่ครับ
เออได้อยู่
วันก่อนยัง อุ๊ย เพิ่งไปดิสนีย์แลนด์มา
เออ
เออกับ่
ใช ดิสนีย์แลนด์ที่ฮ่องกง
เป็นไงบ้างคะไปกับแอลลี่
ใช่ ไปกับน้องแอลลี่ครับ วันนั้นสนุกมาก ๆ เลยครับ เหมือนเป็น เอ่อ ธีม Frozen ที่แรกเลยครับของดิสนีย์แลนด์ที่เปิดขึ้นใหม่เป็นที่แรกของโลกเลย
ได้เป็นไงบ้างคะเข้าไปเข้าไปดูเข้าไป
อะไรนะครับ
ไปดู
อะไร
อุ๊ย สวยมาก ๆ เลยครับ วันนั้นเจอ Elsa กับ Anna ด้วย เจอ Kristoff ด้วยครับ แล้วก็ Olaf เหมือนจริงมากครับ
จะได้
ถือโอกาสไปเก็บ reference มาหรือเปล่าคะถือโอกาสไปเก็บไปทำการบ้านมาเผื่อเอามาต่อยอดในงานที่บ้านเรา
เรื่องงาน
อ๋อ เอามา เอามาแต่งเป็น Frozen เอง
เออ
ทำให้ดูมันดิเป็น Frozen
เออได้อยู่นะ
เทศกาลน้ำแข็ง
เออ
เอออ่ะ
อย่างรับปริญญาล่าสุด
แล้ว
ครับ
เออรางวัลที่เฮียให้มันพิเศษแค่ไหน
อ๋อ เฮียให้ โอ้โฮ ยิ่งใหญ่มากเลยครับ เฮียแบบ
รู้เลยเหรอ
อะไรนะครับ
โอ้โห
ก็โอ้โฮเลยครับ ตอนนี้แบบเฮียถือออกมา ก็คือเฮียมันไม่น้อยเลยนะ เฮียบอกว่ามันเป็นของขวัญเล็ก ๆ น้อย ๆ ครับ แต่ว่า ไม่เคยเล็กน้อยตามที่เฮียพูดเลยครับ
เฮียให้อะไรบ้างคะ
ไม่
เฮียให้ เอ่อ ก็อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ก็
อะไร
อะครับ
เขาเรียกว่าอะไร
อะไรอ่ะ
อะไรเงิน
ไม่พวงมาลัยเงิน
มีพวงมาลัยเงิน แล้วก็สายสะพายเขียนว่าอะไรนะ
เด็กดี
เกียรตินิยม
เกียรตินิยม
เด็กดีอันดับ
อะไรเด็กดีอันดับหนึ่งของของเฮีย
เด็กยืนหนึ่งอันดับหนึ่งของเฮีย
เออ
<chuckles> อะไรประมาณนี้
เออ
จำ จำแบบที่ถูกเป๊ะ ๆ ไม่ได้ครับ แต่ว่าประมาณนี้ แล้วก็มีลูกโป่งด้วย
เขาจองเหรอ เขา
อะไรนะ
อัน
จอง
ครับ
นี้เขาจองเราไว้เขาเลยเก็บอันนี้มาให้เหรอ
สายสะพายจองหรือเปล่า
เออ
ก็ไม่รู้เฮียเหมือนกัน ครับ
<laughs>
แล้วมีอะไรอีกนะคะ
ก็ มี น่าจะเท่านี้แหละครับ แต่เท่านี้ก็น่ารักแล้ว ผมชอบสายสะพายมากเลย
อ๋อ
มาลัยเงินของเฮียมันยอดมันเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่จ๊ะ
อุ๊ย บอกได้เฮีย
นับหรือยัง
นับหรือยังเหรอ
นับแหละเฮียบอกครับว่าเท่าไร แต่เฮียอยากให้บอกไหมอะ
อ่
สา
<laughs>
า
มารถเอาไปต่อยอดใน
ไปต่อยอด
ในเงินที่จะซื้อบ้านได้ไหม
เอาไปสมทบเงินเงินซื้อบ้านได้ไหม
ต้องครอบเงิน
เก็บแล้วครับ
อ๋อ
เก็บไปแล้วครับ
ส่วนนี้ส่วนนี้จะได้ส่วนไหนของบ้านคะเงินของเฮียจะได้เป็นส่วนไหนของบ้าน
เออ
เอาเป็น เอ่อ
และตอนนี้นะฮะในฮอลล์ของเราใกล้ที่จะเริ่
เป็นหมอนเป็นผ้าห่มแล้วกัน
เ
มกิจกรรมการประกาศ
ครับ
ออ
รางวัลรวมถึง
นึกว่าเป็นห้อง
นึกว่าเป็นห้องหนึ่งห้อง
กิจกรรมโชว์จากเหล่าบรรดา
ห้องหนึ่งห้องสำหรับ
เลย
ศิลปินนักแสดงจากสังกัด
เฮียหรือเปล่า
อุ๊ย
ต่างๆ แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงว่า
สร้างไว้ให้เฮียด้วย
ให้ทุกท่านนะคะเข้าฮอลล์ได้ตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยนะคะเพราะกิจกรรมในฮอลล์ของเราใกล้จะ
มันได้ไหมได้ไหม มีสักห้องให้เฮียไหมบ้านใหม่ของเรา
เฮียจะอยู่ไหมอะ
เริ่มแล้วจริงๆนะคะรบกวนด้วยนะคะ
อะไรนะ
เฮียจะอยู่ไหมอะ
แล้วเดี๋ยวเจอกันในฮอลล์นะคะ
พี่ว่าอยู่พี่ว่าเขาไปบ่อย พี่บอก
ไปพักผ่อนหย่อนใจอย่างเงี้ย
ว่าเอ
มากินข้าวก็ได้
อ
เออ
ครับ
อย่างจากจำนวนมูลค่าที่มันแบบเฉียดห้าล้านเนาะตอนนี้มันจัดการหรืออะไรยังไงเก็บมา
จริง ๆ ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ทยอยแกะอยู่ครับ แต่ว่ายัง
ทยอยแก่
ทยอยแก่อุ้ย
ไม่หมดเลยครับ
น่าจะใช้เวลาเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่เออ
น่าจะใช้เวลาเป็นเดือนไหม
น่าจะอีกเป็นเดือนแหละครับ
โอ้
แต่ของเฮียนี่แกะก่อนก่อนแล้วใช่ไหมคะ
หรือว่า
แกะแล้วเก็บแล้วครับ
แก่คนแรกเลย
<laughs>
เพราะว่าแกะง่ายด้วยครับ
แก่ แก่คนเดียวของเฮียคือแก่คนเดียว
แกะง่ายสุด
แกะง่าย อะไรนะครับ
ของเฮียคือหนูแก่คนเดียวใช่ไหม
อะไรนะครับ
ตอนเนี้ยแก่คนเดียวใช่ไหมลูก
ของเฮียหนูแก่คนเดียวใช่ไหม
อ๋อ ก็ป๊าม้าแกะเหมือนกัน ครับ
อ๋อ
<laughs> ของเฮียนี่แกะคนแรก
แก่แรกเลย
น่า เอ่อ ไม่รู้ว่าป๊าม้า น่า น่าจะแกะลำดับแรก ๆ แหละครับ เพราะว่าแกะง่ายสุดเลย
เลี้ยงฉลองกันเป็นยังไงบ้างคะเลี้ยงฉลองรับปริญญาเห็นว่าไปกันทั้งค่ายหรือเปล่า
อ๋อ ใช่ครับ วันนั้นหลังจากที่แบบ หลังจากเสร็จงานก็ไปทานข้าวกันครับ บ้านดูมันดิไปกันหลายคนมากเลย อร่อย อิ่มเลย
นอกจากมาลัยสายสะพายแล้วมีอะไรให้เป็นพิเศษนอกจากนั้นอีกไหมคะ
เฮียเหรอครับ
ใช่เฮีย
มีอะไรอะ
มีทริปรถพิเศษที่เราอยากได้ทริปอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
มีคลิปเออคลิปพิเศษ
ก็ เอ่อ คง ก็มี แสดงความยินดีด้วยแหละครับอย่างอื่นอาจจะยังไม่มี
เรียนเชิญนะคะ creator ดาราศิลปินทุกท่านนะคะแขกผู้มีเกียรติทั้งหลายนะคะ
หรือจะนัดไปไปนอกรอบก็เหมือนแบบเราสองสองคนเรามีอะไรอย่างนี้ไหม
เข้างานใน hall ได้
เออมี
มี
เลย
นอกรอบ
รายการ
ตอนนี้นะคะ
ไหมแสดงความยินดีนอกรอบ
เออนอกรอบไหม
เดี๋ยวเราจะ
อย่างเงี้ย
ไปอะไรไหม
เริ่มการประกาศผลรางวัล
ไปเที่ยวหรือทริปอะไรอย่างเงี้ย
จริง ๆ เท่านี้ที่เฮียให้มาก็พอแล้วแหละครับ
creator แห่งปีกันแล้วนะคะเรียนเชิญเข้างานกันได้เลยค่ะ
เท่านี้ก็พอแล้วสำหรับสำหรับผม เพราะว่ายังอยู่ด้วยกันอีกนาน เดี๋ยวยังมีอีกหลายเทศกาล ครับ
เออ
เฮียก็น่าจะจัดมาอีกแหละครับ
ก็รอเทศกาลหน้า
ก็ จริง ๆ จริง ๆ ไม่ จริง ๆ ก็ไม่ได้อยากให้เฮีย เอ่อ ซื้อของแพง ๆ มาให้ตลอดครับ หรือว่าเปย์หนัก ๆ เพราะอยากให้เฮียเก็บเงินบ้าง
แต่ห้ามไม่ได้นะแต่ห้ามไม่ได้
พยายามห้ามอยู่ครับ แต่ไม่รู้ว่าจะห้ามได้ไหม
เออที่เราห้ามเพราะว่าเรากลัวที่จะต้องซื้อของคืนให้เฮียหรือเปล่ารู้เดียวเลยไง
ไม่กลัวครับ แต่ว่ากลัวแบบ เฮียอาจจะเปย์เราเยอะไป เราเกรงใจด้วยครับ แล้วก็เดี๋ยวอนาคตเฮียตังค์หมดเพราะเรา อย่างเงี้ยทำไงอะครับ
เออ ไม่อยากให้เฮียตังค์หมดเพราะเรา
ใช่
แต่เฮียเฮียเขาอาจจะอยากเปย์เราก็ได้ไง
ก็ถ้าเป็นความสุขของเฮียก็
เออ
ก็ยินดี
เออเราไปเนาะ
ก็ได้ยินดี
ก็รับไว้
เอ็นดู
สมไหมสมสมว่าเป็นเฮียสายเปย์เนาะ
เออ
เฮียสายเปย์ครับ แต่เปย์น้อยลงหน่อยก็ดีครับ
เออ
อ่า
อ่ะ
เป็นห่วงโอเค
โอเคค่ะขอบคุณน้องนิว
ขอบคุณนิวคร
ขอบคุณคัรับ
บ